อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมัน
เออ
อยู่กับสิ่งที่ฝันไม่ใช่สิ่งที่มีและทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด
<laughs> มา
อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน
มา มา มาทั้งเพลงเลยดีกว่าไหม
ซอยดี
ไหนซอยซอยดูซอยซอย ซอย นี่ เดี๋ยวต้องอย่างนี้สิ
กินได้แต่ว่าไม่ใช่ สวัสดีครับทุกคน
อืม
พบกันอีกแล้วนะครับในช่อง
พอกะเทิน
คนโคราชครับ วันนี้เรามีการปาร์ตี้นิดหน่อยนะครับสำหรับคืนวันศุกร์นะครับ ก็จะมาทำเนื้อย่างให้เพื่อนๆดูกันว่าทำยังไงนะครับ
โอเค
สูตรของพอกะเทินคิดเองเมื่อสักครู่เองนะครับ
อ่าฮะ
เออพี่เตี้ย
เห็นเห็นเห็นเนื้อแล้วผมเห็น
โยกหน่อยโยกหน่อยโยกหน่อย
<laughs> เอาเอางั้นแหละผมย่อให้เลยเออเห็นเห็นเนื้อแล้วผมถอดใจเลยเนี่ย
โอเค เนื้อเรานะครับสั่งมาจากนี่เลยครับ มีแค่นี้ละ
อืม
ว่าจะแวะซื้อก็ไปวันผมตกขี้เกียจแวะเอาแค่นี้พอ
เออแค่นี้พอเออแดกแค่นี้แหละ
นะครับ แล้วสูตรของเราก็จะมีเป็นพริกไทยนะครับพริกไทยพริกไทยเกลือชมพูหรือว่า
ไม่ต้องกินเยอะ อ่าพริกไทย
pink salt เกลือฮิมาลายันนะครับโอเค
เออ เนี่ยหิมารายัน
ขั้นตอนแรกนะครับหมักเนื้อเลยครับเพื่อนๆนะครับ ก็มีเนื้ออยู่นะครับนำเนื้อ ใส่ในนี้เลยทุกคน ใส่ไป เราจะทำสูตร
หมดนั่นเลยนะไม่ต้องเออแค่นี้ก็
หมดเลยครับ หรือเก็บไว้กินพรุ่งนี้อีก
ไม่เอาไม่เอาอย่าอย่าประหยัดเกินไปพี่อย่าประหยัดเกินไปโอ้โห
นี่ครับเนื้อ
อันนั้นหมูหรือ
เนื้อครับผม
เนื้อโอ้โห
เสร็จแล้วปุ๊บ
ขอกินเลยได้ไหม
คุณเป็นปอบไงครับ
เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เนื้อนี้ราคา จำไม่ได้ที่จริงเรามีโรสแมรี่แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว
อืม
เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะ
มันได้ตายแล้วเดี๋ยวไปซื้อใหม่
เออ
ครับผม
นี่นะครับทำง่ายๆทำได้ที่บ้าน
ก็ใส่พริก
ของคุณเอง
ใส่พริกไทยลงไปนะครับเพื่อนๆ
วันนี้กับแกล้มนั่นแหละทีแรกจะทำกินกับข้าวไปไปเอามากินกับเหล้าดีกว่า
ปุ๊บนะครับ ต่อไป
โอเคหมักไม่ต้องอะไรมากมายเกลือพริกไทยก็แดกได้ละ
ประมาณนี้ แค่นี้พอละ อันนี้ยังไม่
ไม่ใช่อะไรเปลืองเปลืองเปลืองเครื่อง
อย่าไปหากิน
<laughs> เปลือง
อันนี้ ก่อนอื่นต้องขอบอกนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่ บอแมนไก่กะทิเด้อ มึงอย่ามาฟ้องกูนะอันนี้วัวตายแล้วนะไม่ได้ฉีด
เออเออ
ไม่ได้ฉีดแอลกอฮอล์เข้าไปนะบอกไว้เลย
เออโอเค
มันตายเองที่ซื้อมาจากห้าง
เนี่ยแล้วก็มาพาดพิงเขา
ไม่ใช่พูดไปฟังเผื่อว่าจะมองว่าเป็นการทารุณกรรมนะครับสักครู่นึงนะครับเพื่อนๆนะครับมันจะน่ากินมากเลย
เออ เกลือน่ะเขาไม่ให้หมักนานนะพี่มันจะดูดน้ำของเนื้อออกไปหมด
เสร็จแล้วเราก็กิน ทานได้เลย
กินเลยเหรอเป็นก้อยเลยทอดกินได้
นะครับเพื่อนๆดูครับเห็นไหมครับ
เอาดูดูดูเดี๋ยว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 
โอ้ โอเคครับ
โอเค
สักครู่นะครับแป๊บนึง ขออีกที ผมขออนุญาตเอา หมึกแดงขออนุญาตเอาผักมา จัดจานนะครับ
เราจะกินกับน้ำจิ้มแจ่วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเป็นคนจัดการเองน้ำจิ้มแจ่ว
เรามี
มีอะไร
เรามี
มีอะไร
ผักนะครับผม
ก็รู้ว่าผักผักอะไรล่ะ
ผักที่ไว้กินกับเนื้อย่างเดี๋ยวนะครับเพราะเนื้อเนี่ยเราทำไม่นาน
ใช่
เพื่อนๆครับเราหมักไว้แต่ว่า
ผมขอแบบ medium rare นะ medium rare medium rare นะ
โอเคครับ
เชฟคิว
โอ้ถึงอร่อย
เออแกะแกะผักยังยากเลยครับคุณผู้ชม
ไม่อร่อยเลยคุณตัดเลยรำคาญ
แกะแกะผักยังยากเลย
ผมเป็นคนไม่ชอบหล่อนะครับ
อืม
ตัดเลยครับผมก็
ผักอ๋อนี่ผัก
ผักประมาณนี้นะครับ
เขาเรียกว่าผักอะไรนะ
อันนี้ กินโอ๊ก
กินโอ๊กกินโอ๊กนะฮะ
กินโอ๊ก ไม่ใช่
หาซื้อหาซื้อได้ที่ไหน
ไม่ใช่หมอโอ๊กนะครับ
เออ
กินโอ๊ก
หาซื้อได้ที่ไหน
หาซื้อได้ตลาดทั่วไปแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องที่วังน้ำเขียวซึ่งปีใหม่นี้เราจะมีการไปเคาน์ดาวน์กับครอบครัวที่วังน้ำเขียวนะครับ
โอเค ใช่ถูกต้องเดี๋ยวเราทำ
ผมจะวางเป็นต้นอย่างนี้เลยนะครับเป็นสไตล์นี้เลยนะครับ
โอเค โอเค
แล้วก็จากนั้นเราก็จะ
เยี่ยมโอ้กินบนเขียงเลยเหรอ
ถูกต้องครับผม
โอเค
จากนั้นเราก็จะทำการกิว
อะไรนะ
กิว กิวก็คือการย่างนั่นเอง
ย่างย่างโอเค ภาษาไทยหน่อยดิภาษาไทยหน่อยดิ
กิว
แหม
ผมไม่ได้จบ
ไม่ใช่ <laughs> อะไรนะ
ไม่ได้หมึกแดงไม่ได้จบนอก
เออ นอกอ่าไม่ได้จบนอก
เอาไฟแรงที่เก้าเลยนะครับเพื่อนๆ แป๊บนึง
อ่ะระหว่างรอตั้งกระทะให้ร้อนมีมีมุกมีคำคมอะไรไหม
Eat well ครับผม Eat well แปลว่า eat well E A T W E L L แปลว่า eat well คือการเลือกกินในสิ่งที่ดีๆ eat เขาเรียกว่าเลือกกินให้มันดีๆครับผมเพราะว่าการที่เราเหนื่อยมาได้กินของอร่อยอะไรดีๆเราอาจจะแพงไปนิดนึงแต่มันก็ทำให้เรากินแล้วรู้สึกว่าเออโอเคมันอร่อยนะมันคุ้มค่ากับที่เราทำงานหนักแล้วก็
อ่าเรียกเรียกกินได้ดี
ถ้าเราไม่ทำงานเราก็จะไม่มีเงินซื้อของพวกนี้มากินหรือว่า ไม่ได้กินดีอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมว่าทุกคนก็กินดีอยู่ดีทำตัวให้ดีครับผมกินให้ดีอยู่ให้ดีแล้วทุกอย่างดีๆก็จะตามมาเองนะครับ
ว้าว
ตอนนี้กระทะก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มร้อนนะครับ
โอเค อ่ะ
แต่ ที่จะ เราก็ทำเกลี่ยให้ทั่วนะครับทุกคน บอกตรงว่าเรื่องเข้าครัวเนี่ยเอาจริง
คือ
ไม่เก่งวันนี้ทำ
เออไม่เก่ง
วันนี้ทำข้าวไปกินเองอ้วกแตกเลย
<laughs> ทำไม
เค็มมาก เพราะพี่คิวเลิกงานดึกพี่ก็เลยต้องทำอาหารกินเอง
เอา เค็มแต่ดีฮะ
โอเคครับ
หรือเค็มไม่ดีเลย
เฮ้ยทำไงดี พี่ไม่มี
ไตแดกเลยเนาะ
เพื่อนๆครับที่หนีบหายพังไป ลืมซื้องั้นเดี๋ยวจะต้อง
มือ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 
อาจจะต้องใช้อันนี้แทน
เฮ้ยช่องเรานี่พอกะเทินคนโคราชแต่ไม่พูดภาษาโคราชเลยนะพี่
ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอก
เออเอาเอาสักเอาสักนิดไหมภาษาโคราช อันนี้แกจะทำอะไรฉันกินนี่
ฉันจะทำเนื้อเนื้อย่างสูตรของฉันเอง
นี่
รอสักหน่อย
นี่ นี่นี่แหละครับโคราชอยู่กรุงเทพนาน
โอ้ย
โคราชอยู่กรุงเทพนานเป็นอย่างนี้แหละเออ
ไม่รู้ดอก
แกแกทำอะไรฉันกินเนี่ย
ไม่รู้ดอก
ใช่ไหมเออ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กิน
เออกินไม่ได้ก็ต้องกิน
ฉันไม่รู้กับแกดอก
เออฉันไม่รู้ฉันเมาฉันกินเหล้าสี่สิบ
แจ็คแกรวแปลว่าภาษาโคราชนะครับแจ็คแกรวแปลว่าไม่รู้นะครับ
เออ เออไม่รู้จักแล้ว
แจ็คแกรวนะครับอันนี้นะครับเนื้อนะครับนะครับน่ากินมากเลยเนื้อ ใส่ลงไปนะครับเพื่อนๆใส่ลงไปนะครับ
เอาคืนเอาคืนเออ
เอาเลย
เออแค่นี้แหละ
นี่เลย
โอ
นี่ใส่ลง้ไปเด้อ กินดา กินดาบอ
เออ
กินเด็กกันบอ
กินดากินดาไปว่ากินด้วยไหมกินด้วยกันไหม
กินดาว่ากินด้วยนะ กินดา
เออ
นะครับก็ประมาณนี้นะครับไม่ยาก ไม่ยากนะครับถ้าเรา ตั้งใจ
เอออะไรถ้าตั้งใจ
อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมัน
เออ
อยู่กับสิ่งที่ฝันไม่ใช่สิ่งที่มีและทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด
<laughs> มา
อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน
มา มา มาทั้งเพลงเลยดีกว่าไหม ครับ
ด้วยความที่เราอายุประมาณสี่สิบกว่าแล้วนะครับ
อ่ะ
โอเค พอพี่ซับปุ๊บเนี่ยมันก็จะประมาณนี้อันนี้ยังไม่เสร็จนะยังไม่พร้อมเสิร์ฟ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ยังไม่พร้อมเสิร์ฟ
เดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้มแจ่วอีกเมนูนึง พี่ทำเลยนะแล้วผมจะบอกวิธีทำทำเลยเดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำไม่รู้อะแจ่วอะไรก็แจ่ว
เฮ้ยพี่ทำไม่เป็น
<laughs> นั่นแจ่วมันก็แจ่วอะมันกินได้เหมือนกันแหละ พริกข้าวคั่ว <laughs> น้ำปลา มะขามเปียกน้ำเปล่า
ปุ๊บนะครับ
น้ำตาลนิดนึงแค่นั้นแหละ
พอได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็ เพื่อความสะดวกในการรับประทานนะครับ
ไม่ต้องซอยกินเป็นชิ้นเลย
ไม่ต้องกินซอย เอาซอยเถอะ
ไหนซอยซอยให้ดูซอยซอย ซอย <laughs> นี่ มันต้องอย่างนี้สิ
กินได้แต่ว่า
อ่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วเราเราจัดจานเดี๋ยวถ่ายเนาะ
ได้ครับ
โอเคหลังจากที่ทำเนื้อเสร็จแล้วนะครับพีพีทำเนื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำพระเอกของจานนี้กันก็คือ
น้ำจิ้มแจ่วนั่นเอง
ต้องถูกต้อง
งา
น้ำจิ้มแจ่วส่วนผสมส่วนผสมง่ายๆ
มีเสียงประกอบด้วย
ไม่ยาก ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเออ
ข้าวคั่ว
อันนี้พริกป่นพริกป่นนะครับ
พริกป่นนี้ แล้วก็
เออแล้วก็นี่น้ำตาลเป็นน้ำตาล
น้ำตาล
แล้วก็อันนี้ก็เป็นไอ้ผงชูรสผงชูรส
ผง ผงชูรส
ใส่หลายอร่อยหลาย
ไอ้นาย น้ำจิ้มนี้เราจะพูดภาษาโคราชนี้ ไม่พูดภาษากลางนี่
พูดมาอย่างนี้แหละเอาพูดแบบเหมือนเดิมนี่แหละพูดแบบผมอยู่บ้านนี่แหละ ไหนน้ำปลาน้ำปลาอยู่ไหนน้ำปลา
เออ น้ำปลาอยู่ในตู้นั่น
นี่เอามีน้ำปลา
อันนั้นนั่นอันนั้นสีทองโอเคใช่ครับ
ไหนนี่ใช่ไหม อันนี้น้ำน้ำปลานะครับน้ำปลา ต่อไปน้ำสะอาด น้ำสะอาด
น้ำสะอาดเอานั่นนั่นนั่นก็ได้
อ่ะอันนั้นก็ได้เอาอันนั้นก็ได้เออ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลย
ก็คือพูดโคราชเหมือนแถววัดดี
<laughs> อ่ามะนาวเออลืมลืมลืมมะนาวไปเมื่อกี้นี่
หรือ
ลืมมะนาวไปเมื่อกี้นี่
เลมอนนั่นเองนะครับเลมอน
เออเลมอนเลมอน
เลมอน เลบานอนไม่ใช่ไม่ใช่เลบานอนนะเลมอน
เลเล ถุย
<laughs> เดี๋ยว
มุกตัวละมุกนี่เนาะแกนี่เนาะ
จริงๆแล้วครับเนื้อเนี่ยมันก็อร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่น้ำจิ้มนะครับวันนี้เราจะทำสไตล์
อร่อยอ่าใช่ถูกต้อง แจ๋วแจ๋ว
เนื้อย่างจิ้มแจ่วพอกะเทินนะครับนะครับพริกนะครับใส่เข้าไปดิ
อีสาน ใส่พริก ตามชอบเลยครับชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด
ตามชอบเลย อย่าใส่เผ็ดมาก
ไม่เผ็ดก็ไม่ต้องใส่เผ็ดแค่นั้นแหละ
มันจะกัดกระเพาะ อย่าเผ็ดมากเด้อมันจะกัดกระเพาะ
เออ ต่อไปเดี๋ยวข้าวคั่วไปไปทีหลังสุดข้าวคั่วหลังสุด
ข้าวคั่วไว้ทีหลัง น้ำตาลนี่
น้ำตาลที่แรกนี่มันต้องผสมมันต้องคนน้ำตาลเนี่ยมันละลายก่อนแต่ว่าเราวันนี้เรารีบ
โอเคมันดึกกว่าเดียวนี่
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นน้ำตาลน้ำตาลหนึ่ง
ยังไม่ได้กินมัน
หนึ่ง teaspoon
โอเค
เออ
อ๋อ teaspoon ก็คือช้อนชาโอเค
เออ teaspoon
very good
ต่อไปผงชูรส
ผมเชื่อ
ผงชูรสนี่ตามชอบ
อย่าใส่เยอะ
ใส่เท่าไรก็ได้
ผมไม่เหลือแล้วผมผมพี่ไม่เหลือแล้วเดี๋ยว
หัวหัวไม่ล้านดอกแกเชื่อฉันนี่หัวไม่ล้านดอก ผงชูรสใส่หลายๆเลย
ผมมันไม่เหลือแล้วโอ้ใส่หลายแท้
เออใส่ไปใส่ไป
ไม่เอา
แล้วแต่อยากจะใส่เท่าไรก็ใส่เข้าไปนะครับ
โอ้ไอ้นาย
อยากจะใส่เท่าไรก็ใส่เข้าไป
โอเค
อันนี้
แล้วก็จากนั้น
ต่อไปนะน้ำปลาใส่น้ำปลา
น้ำปลานี่
ใส่น้ำปลาใส่ไปเลยตาม ตามต้องการ
โอเค
ตามต้องการ
โอเค
คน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  มนุษย์มนุษย์
รู้ว่าเลิกเล่นเถอะขอร้อง
คนคน
โคเลโคเลนะครับภาษาเลยโคเลโคเลแปลว่า
โคเล โคเลอ่า
คนนะครับ
มันจะได้อย่างนี้นะครับเรา
ไหนพูดดิพูดดิพูดดิ
โคเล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 
โคเลโคเล โคเลโคเล
โคเลโคเล
อันนี้ภาษาเลยนะครับแปลว่าคนให้เข้ากันนะครับจากนั้นใส่
อ่าโคเล มันมันจะข้นอย่างนี้เห็นไหมครับเออแกเห็นไหมเออเออดูนะมันจะข้นอย่างนี้
เห็น มันคนกินเลย พอใส่น้ำนี้
เราใส่น้ำเพิ่ม ใส่น้ำเข้าไปนิดนึง อ่า หนึ่งฝา
ดูหน้าเด้อหน้าตามันน่ากินเด้อ
หนึ่งฝา เราก็คน คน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 โคเลโคเล
โคเรโคเร
โคเลโคเลโคเล
โคเรโคเร
อ่ะโอ้น้ำลายไหล อ่ะต่อไปบีบมะนาวบีบมะนาว
แล้วก็ใส่ เลบานอนเลบานอนเลบานอน
บีบมะนาว เรียบมานอนอะไรอีกเรียบมานอนอะไรอีกแกโอ้ย เอาไปหนึ่งขีบก่อนเดี๋ยวมันจะเปรี้ยว มันเปรี้ยวเกินไป ชิม
ผมนี่เดินหนีเลยถ้าเกิดชิมแล้วคนต่อเนี่ย
อ๋ออร่อย
อร่อยเนี่ย
อร่อย
เดี๋ยวก็โดนฟ้องคุณไปเรียนแบบเขา
อ ร่อย ต่อไป ใส่ ข้าวคั่ว
เอาครัวนี่ เอาช้อนมันคือไม่เอาช้อนตักใส่หรอก เดี๋ยวมันก็หกหมดเด้ วันนี้ต้องขออภัยนะครับผมพูดโคราชอาจจะเข้าใจยาก
ข้าวคั่วใส่หลายๆเลยครับให้มันหอม
อย่าใส่ร้ายขี้เกียจ
ใส่หลายมันจะหอม
อย่าใส่ร้าย
ไม่
มันเปลือง
อยู่คอนโดนะครับอะไรก็ต้องประหยัดอืม
อันนี้มาถึงนะครับจากคนเราของเราเนี่ย มาถึงพอมาถึงปุ๊บนะครับแทนที่จะทักทายสวัสดีไม่มีมันพูดคำแรกว่า เปิดแอร์ได้ไหม
เปิดแอร์ดิ <laughs> เปิดแอร์ฉันดิ
จักเกิดอะไรจักเกิดอะไรคือจะรอดมาจากไหน
นี่นะครับหน้าตาก็
ประมาณนี้
ว้าย น้ำลายแตกครับต่อไปพระเอก
ใส่พักเนี่ย
พระเอก
ใส่พักใส่ผักนะครับ
นี่นะครับ ผักชีต้นหอม
ปลา ผักชีใบเลื่อยต้นหอมผักชีนะครับ
แล้วก็ผักชีไปเรื่อย ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปโลด
ชอบหลายก็ใส่หลาย
ใส่เฮ้ยคือมันผักเยอะผักหลายแถวะ
ก็นั่นเด็กฉันบอกแกแล้วแกไม่เชื่อฉันเนาะแกบอกแกแกชอบ
เอาเป็นได้ดอกเป็นได้ดอกเอาไว้กินไว้วันหลังไว้วันหลัง
เยอะๆแกชอบ
เดี๋ยวทำใหม่
คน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 
คนให้เข้ากันนะครับ ใส่น้ำสักหน่อยไหมเรา
ที่นี่เป็นไงที่นี่ ใส่แล้วใส่น้ำอีกถ้ามันถ้ามันข้นเกินไป
อ๋อใส่น้ำอีก ใส่น้ำอีก
ใส่น้ำเพิ่มนะครับ
อืม
อืม
ก็จะประมาณนี้
โอเค เดี๋ยวใส่น้ำเพิ่ม
นะครับ
นิดนึง จวกจวกไปโอเค พอได้สีสันอย่างนี้แล้ว
คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากันนะครับ
เอาชิมที่นี่
ชิมกับหนึ่ง
โอเคไป
ใช้ได้ไหมครับโอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นการ
เดี๋ยวเราจัดจานจัดจานแล้วมาลองชิมกันเลยนะครับ
จัดจานนะครับเดี๋ยวจัดจานซะเดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่าอร่อยหรือเปล่า เสร็จแล้วครับเพื่อนๆเนื้อย่างพอกะเทินน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดของพี่น้องนะครับ
เร็ว อืม
พี่พีเป็นคนหมักเนื้อทำเนื้อส่วนน้องชายทำ
น้ำจิ้มแจ่ว
สูตรโคราชพอกระเทินเราพูดโคราชระหว่างทำด้วยอันนี้ผมเลยใช้ชื่อว่าสูตรโคราชเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นไงชิมกันแบบเพื่อนๆดูดู
สูตรโคราช เออพูดโคราชโอเค อืม โอ้น้ำลายไหลเอาเร็ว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 
ดูเด้อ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 
เร็วเร็วเร็ว
ดูเด้อ
เอา
ดูชม แล้ว
เอาเอาทีเอาเอาเร็วเร็ว
หนึ่ง สองสาม let's go
คือน้ำลายแล้วเนี่ย
อืมฮึอืมอืม
กินคู่กับผักนะครับ
ผัก
เป็นไง
เสิร์ฟกันเป็นต้นๆ
เป็นไง รสชาติ
เนาะ
ยังไม่รู้
พูดได้คำเดียวเลยว่า very good
เอาอีกแล้ว very good อีกแล้ว เดี๋ยวผมขอลองชิมเนื้อสดเนื้อเปล่าๆก่อนนะครับ
อืม
ลองดูเนื้อเปล่าๆครับเนื้อ
ดีมากคุณผู้ชม
มีความฉ่ำ
ก็อย่าลืมช่วยมาจอ อืม
อืม
แล้วก็
เนื้อเนี่ยจริงๆอร่อยอยู่แล้วเนาะ
อืมอร่อยมาก
ต้องหมักก็ได้ เดี๋ยวเราไป
นี่นะครับ
นี่เดี๋ยว
มีกับแกล้มด้วยอีกอย่างหนึ่งคุณที่คิววันนี้ทำงานนะครับเชฟคิวทำไว้จะเป็น
เชฟเชฟคิวทำไว้อะ
หมากระเฉด
มี
กระเฉด
อืม
มีกระเฉดนะครับ
อืมมากันที่อะไรมากันที่
ทำไงไม่รู้เพราะว่าระหว่างทำที่
มาไปไม่เป็นเลย <laughs> ทีหลังตรงคุยกันก่อนดิเดี๋ยว
โอเคครับทุกคน ยังไงก็
เดี๋ยว
ยังไง เอาโชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ
ครับจิ้มไปเจียวเจียวโคราช
ขึ้นอีกเด้อ คือปะต้อง
ดูนะครับ
โอ้ผมว่าทำน้ำจิ้มสองถ้วยดีกว่ามันไม่ไหวนี่
อือหือ
นี่นะครับ
อือหือ
เนื้อนะใจเย็น
อืมอร่อย
เดี๋ยว อย่างนี้ แล้วทำแบบนี้ก็ได้นะครับแบบสไตล์ญี่ปุ่นเอ้ยเกาหลีปึ๊บห่อ ตัวเด
อืม
เขาเรียกว่าการประยุกต์เราตรงนี้
อืม
ดูเด้อ อืม
อร่อยสัสๆอร่อย
ต้องพูดคำเดียวว่า
อืม
พูดว่าอะไรวะ
อร่อย very good
super very good
อืม ไปทั่ว
โอเค ก็
อ่ะขอตัวไปกินก่อน
ทุกคนครับ มีความสุขให้มากในทุกๆวันนะครับ
อืมขอสกิปอีกแล้ว
กินให้อร่อยนอนกินอิ่มนอนหลับ enjoy eating นะครับมองโลกในแง่ดี สิ่งดีๆก็จะตามมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัว โอ้ มันคืออย่างนี้นี่แซ่บ
อืม
คือเขาเรียกว่าอะไรมัน
อืม
มันมันเขาเรียกว่า
จุยจุย
ลิ้นมันทำงานแล้วมันจุยซี่แล้วอะ
อ่า
ขอตัวไปกินเนื้อก่อน แล้วก็ว่างๆก็ทำกินกันครับแต่ห้ามนะ ห้ามฉีดแอลกอฮอล์ลงในเนื้อก่อนทำมันไม่ดี
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แล้วก็อย่าเอาหมูอะไรไปฝังดินมาทำมันไม่ถูกต้องนะครับตอนนี้
เอา
เป็นการทารุณกรรม
เอา
อันนี้หยอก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 
หยอกหยอก อ่าอ่าโอเค
หยอกเล่นนะ
ถ้าชอบอย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราสองพี่น้องด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายฝันดีเฮ้ยฝันดีราตรีสวัสดิ์ Good night ครับ
อ่า โอเค